อย่างแรกเลยก็เข้าไปในที่ตัว Facebook นะครับ อย่างที่สองเลยก็คือเข้าไปในส่วนของตัว Website นะฮะ ตอนนี้เปิด Website แล้วเรียบร้อย ก็ทิ้งไว้นะครับ เราไปที่ Facebook ของเรานะครับ Facebook ก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงสร้าง กดคลิกสร้างนี่นะฮะ แล้วก็คลิกที่ตัวโฆษณา โฆษณานะครับ กดสามขีดไปเลยทันทีนะครับ แล้วมาในส่วนของการวัดผลและรายงาน การวัดผลและรายงาน ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีการรายงานโฆษณาการทดสอบและเรียนรู้ attribution นะครับ ตัวจัดการสร้างรายได้นะครับ analytics แล้วก็มีในส่วนของตัวจัดการเหตุการณ์นี่แหละครับ ตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ แล้วเราจะเจอคำว่า Pixel อ่า เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นกดเข้าไปใน Pixel ทันที ปึ้ง อ่า ก็จะมีโค้ดประจำตัวของตัว Facebook อยู่ อ่า ซึ่งเราจะนำโค้ดตัวนี้นะครับ ไปแปะที่ตัว Website นั่นเองนะครับ เข้ามาหน้านี้คือมีการติดตั้ง Pixel แล้วนะครับ ตัวนี้ Pixel มันวิ่งละ อ่า ทีนี้คำถามว่าเราจะเริ่มใหม่หาตัว Pixel ไปติดตั้งเนี่ย จะกดตรงไหนนะครับ กดตรงไหนเนาะ ก็กดตรงนี้ได้ไหมอ่า ลองดูดิ จะพยายามหาให้เห็นหน้าที่เป็นหน้าใหม่นะครับ เพื่อนจะได้ไม่งงนะฮะ ก็เข้ามาไม่รู้มันเป็นรูปร่างอย่างไรนะฮะ เป็นรูปร่างอย่างไรไม่รู้ เราก็ทำการกดที่ตั้งค่าเลยนะครับ หาหาคำว่าตั้งค่าให้เจอแล้วกันนะฮะ หาคำว่าตั้งค่าให้เจอแล้วเรากดว่าตั้งค่าพิกเซลนะครับ เมื่อกี้เข้ามาเป็นหน้าแบบไหนก็ไม่ต้องสนใจ เราอาจจะติดตั้งเองไปแล้ว หรือว่าให้ใครติดตั้งให้ไปแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นในส่วนของหน้าตาแปลกๆไปไม่ใช่ตัวส่วนของการเริ่มต้นนะครับเนาะ ขอให้ทราบไว้ด้วยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราเรากดคำว่าติดตั้งพิกเซลกดไปเลยปึ้งนะครับ จะเด้งมานะ ทีนี้หน้าตามันมีหลายหน้าตา ถ้าใครมีอีกหนึ่งหน้าตานะครับ จะกดคำว่า copy เลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองหาอีกหน้าตาหนึ่งให้ดูนะฮะ อีกหน้าตาหนึ่งให้ดูอัพปึ้ง โอเค อันนี้ผมจะให้ดูอีกพิกเซลหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาเนี่ย พิกเซลตัวนี้ก็ทำถ้าเป็นมีตัวเลขขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเราติดตั้งไปแล้ว เราต้องหากดที่ รายรายละเอียดนะครับพอกดรายละเอียดปุ๊บมันจะเด้งไปในส่วนของ ตั้งค่านะครับ เหมือนที่กดให้ตอนแรกตรงนี้นะฮะกดพอตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ตั้งค่านะครับ แล้วกดที่ตั้งค่าพิกเซล อ่าเห็นไหมครับหน้าตาจะมีสองหน้าตานะครับหนึ่งหน้าตาคือแบบนี้ อีกหนึ่งหน้าตาคือแบบนี้นะครับ ถ้าหน้าตาแบบนี้ก็กด install code manually ไป นะครับเนาะตรงนี้เนาะกด install code manually แล้วจะได้ copy code กด copy code นะครับ มีหนึ่งมีสองหน้าตาเนาะหน้าตาแรกโอเคไหมครับ จบไหมครับ หน้าตาแรกนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วอย่างนี้เนาะ หาคำว่าตั้งค่ากดรายละเอียดแล้วหาตั้งค่าให้เจอแล้วกด ติดตั้ง Pixel แล้วกดคำว่า install code manually แล้วก็กด copy code ไว้นะครับ แล้วใครที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเนาะเข้ามาแล้วในส่วนของรายละเอียดเข้ามาแล้วกดตั้งค่านะครับ กดติดตั้ง Pixel แล้วแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ ย้ำเป็นอย่างนี้นะครับ กดที่ในส่วนของเพิ่มโค้ด Pixel ไว้ในเว็บไซต์ตัวเองนะครับ กดตรงนี้เลย หลังจากนั้นนะฮะหลังจากนั้นจะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรากดไปเลยนะครับ ตรงนี้มันจะ copy code อัตโนมัตินะครับ กดปึ้ง copy ไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะมันจะขึ้นว่าคัดลอกทันทีเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราจะมาที่ตัวเว็บไซต์นะเว็บไซต์เปิดไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนแรก ทำการเปิดให้ดูแล้วว่าเข้ามาอย่างไร ซึ่งเว็บไซต์ก็ทำการสอนไปแล้วใน อี พี ประเด็นก็คือในส่วนของเว็บฟรีเพื่อนๆอาจจะไปเอาในเรื่องของตัว ไม่รู้อาจจะเป็นวิกก็ได้นะครับ ถ้าเป็นวิกแล้วก็ วิก วิกนะครับ เป็นวิกแล้วก็พิมพ์ในตัวของ Google เลย พิมพ์ว่าวิกการใส่ Facebook Pixel ก็ได้ ผมว่ามีแน่นอนนะครับการใส่ Facebook การใส่ Pixel เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีวิธีการใส่เนี่ย Pixel to Wix Website อ่าอย่างเงี้ยครับ เนาะเราก็เข้าไปดูได้หรือว่า อันนี้จะเป็นเรื่องเทพช็อปก็ได้ครับบางคนก็จะใช้เทพช็อปเนาะ อ่าเทปช็อปนะครับเทปช็อปแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับเทปช็อปเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว มันมีแน่นอนเนี่ยฮะ มีครับมีวิธีซึ่งตรงนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเราทำเว็บแล้วใส่โค้ดพิกเซลไปเลยนะฮะใส่โค้ดพิกเซลไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับแนะนำว่าใส่ไว้ก่อนจะยิงเป็นไม่เป็นก็ไว้ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในอนาคตเนาะเดี๋ยวจะเสียดายว่าโอ้ยคนเข้าเว็บไซต์เยอะแล้วแต่พิกเซลเราไม่ได้ทำการติดตั้งไปเนี่ย โอ้ยเสียของครับเสียเมื่อกี้นะครับเป็นการ copy ไว้แล้วเนาะอ่ากลับมาที่หน้านี้เมื่อกี้เราทำการ copy โค้ดตรงนี้แล้วนะครับ copy เรียบร้อย เข้ามาที่ Wix Weebly ซึ่งผมสอน Weebly ผมใช้ Weebly ดูมันง่ายนะครับแล้วกดมาที่ setting ตรงนี้นะฮะ setting เสร็จปุ๊บนะครับแล้วกดมาที่ เอส อี โอ ตรงนี้ ปึ้งนะครับกดมาที่ เอส อี โอ แล้วก็เลื่อนมาที่ตัว footer ครับกด Ctrl V เลยนะครับแล้วก็ header กด Ctrl V เลยแล้วก็ save ปึ้ง อ่าแล้วก็กด publish นะครับกด publish เนาะ ตรงนี้อ่าตรงนี้เป็นอันเสร็จแล้วใส่โค้ดไปแล้วนะครับใส่โค้ดไปแล้วเนาะก็เรียบร้อยด้วยประการราชนี้นะครับหลังจากนั้นก็ หาวิธีทำยังไงให้คนกดเข้าเว็บ